นักกีฬาสายแฟร์ เก่งบนสนามแต่เรื่องแฟชั่นก็ไม่น้อยหน้า โคโค่ โกฟฟ์ นักเทนนิสสาวคลื่นลูกใหม่ชาวอเมริกันวัย สิบเจ็ด ปี ที่ตอนนี้เป็นนักเทนนิสอายุน้อยที่สุดในท็อปร้อยอันดับโลก ล่าสุดได้ร่วมมือกับแบรนด์ New Balance ออกไลน์แฟชั่นสปอร์ตแวร์คอลเลกชันใหม่ นาโอมิ โอซากะ นอกเหนือจากเทนนิสแล้ว แชมป์แกรนด์สแลม สี่ สมัย ยังมีความหลงใหลในแฟชั่น โดย นาโอมิ โอซากะ ได้ร่วมมือกับแบรนด์ชั้นนำมากมาย ล่าสุดเธอร่วมมือกับแบรนด์เสื้อผ้ายักษ์ใหญ่อย่าง รีวาย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นาโอมิ โอซากะ ได้ร่วมงานสายแฟชั่นกับ ไนกี้ แฟรงกี้ บิกินี่ สตราดแบรี่ นอกจากนี้เธอยังเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของหลุยส์วิตตองอีกด้วย เซเรนา วิลเลียม เป็นที่รู้กันว่าอดีตยอดนักเทนนิสอย่างเซเรนา วิลเลียม นั้นมี passion ในเรื่องแฟชั่นมาตลอด ซึ่งเธอต้องทำงานหนัก เพราะเธอเชื่อมั่นในการลงทุนและเชื่อมั่นในตัวเอง ทำให้ตอนนี้ S by Serena ที่มีทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับ กลายเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง วีนัส วิลเลียม นักเทนนิสสาววีนัส วิลเลียม อยู่ในธุรกิจแฟชั่นมายาวนานกว่าน้องสาวของเธอเสียอีก ในปี สองพันเจ็ด เธอเปิดตัว Eleven กลุ่มผลิตภัณฑ์กีฬาที่เน้นชุดเทนนิส ในปี สองพันสิบหก วีนัสยังได้เปิดตัว Epitome เสื้อผ้าลายไลฟ์สไตล์สำหรับการเดินทางและพักผ่อน มาเรีย ชาราโปวา อดีตมือหนึ่งของโลกรัสเซีย ต่อยอดแบรนด์ลูกอมชูกาโพวาของเธอด้วยการออกลายเสื้อผ้าและเครื่องประดับภายใต้ชื่อแบรนด์เดิม โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ไอคอนนักเทนนิสเปิดตัว The Roger รองเท้าผ้าใบไลฟ์สไตล์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทนนิสรายแรก โดยเป็นการลงทุนร่วมกับ On แบรนด์รองเท้าสัญชาติสวิส ซึ่งเป็นการออกแบบผสมผสานสไตล์มินิมอลของ On กับแรงบันดาลใจจากรองเท้าเทนนิสของโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ แอนดี้ แมรี่ นักเทนนิสชาวอังกฤษสวมชุดที่มีตัวอักษร เอ เอ็ม ซี ในการแข่งขันล่าสุดของเขา ตัวอักษรดังกล่าวย่อมาจาก Andy Murray Collab Castore กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายนักเทนนิสและไลฟ์สไตล์แบรนด์ที่เขาเข้าไปร่วมออกแบบโดยผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์ของแบรนด์และแอนดี้